สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Star Comment ช่องแห่งกับรวมคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติในอาเซียนนะครับสำหรับ อี พี นี้เรามาฟังคอมเมนต์ต่างชาติกัน หลังจากที่ยืนยันนะว่าจู๊ดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษได้ย้ายจากเชลซีไปอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจู๊ดเบลนั้นกองหน้าวัย สิบเก้า ปีหมดสัญญากับเชลซีสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แต่ก็เป็นทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมาได้แบบไร้ค่าตัวนะครับโดยก่อนที่สเปอร์จะคว้าตัวจู๊ดเบลมานั้น ก็มีหลายสโมสรที่ยื่นข้อเสนอมาเช่นเดียวกันนะครับ โดยภารกิจเริ่มต้นของจู๊ดเบลนั้นจะอยู่ในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของสเปอร์นะครับ หลังจากที่จู๊ดเบลนั้นย้ายไปอยู่กับทีมสเปอร์นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างชาติไปพูดคุยกันมากเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันเลยนะครับ เริ่มต้นคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกจะมีที่ว่างสำหรับชื่อของเขาไหม ยินดีต้อนรับสู่สเปอร์และขอให้โชคดี คอมเมนต์แฟนบอลต่างชาติคนต่อมาเลยนะครับ เด็กหนุ่มคนนี้มาจากเมืองของฉัน และฉันเคยเห็นเขาเล่นฟุตบอล โชคดีนะจูด แค่ดูเคนแล้วคุณจะได้สบาย คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คลับที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่างชาติคนต่อไปนะครับ หวังว่าเขาจะดีและขอให้เขาโชคดี ยังคงรอศักยภาพของผู้เล่นจำนวนมากของเรา คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ยินดีต้อนรับและโชคดีหนุ่มๆ คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ ทีมโปรดของฉัน ขอให้คุณโชคดีเพื่อนของฉัน คอมเมนต์ต่างชาติคนต่อไปครับ ยินดีต้อนรับสู่สเปอร์จูด คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ จะมีทีมเยาวชนไว้ทำไม ถ้าไม่มีโอกาสได้เล่นทีมตั้งแต่แรก แล้วนำผู้เล่นจากสโมสรอื่นเข้ามา คอมเมนต์ต่างชาติคนต่อมาเลยนะครับ นี่เป็นหนึ่งในเด็กที่มีพรสวรรค์มากที่สุด คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ยินดีต้อนรับสู่สเปอร์ คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ เด็กหนุ่มคนนี้อยู่เชลซี เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ยินดีต้อนรับจูด คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ ฉันคิดว่าคุณกำลังพูดว่าจูดเบลลิงแฮม คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ มีความสุขและพอใจ คอมเมนต์ต่อมาก็จะเป็นคอมเมนต์สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับ ทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่างชาติคนต่อมาเลยนะครับ ชายคนนี้มาจากประเทศไทยใช่ไหม คอมเมนต์ต่างชาติคนต่อมาเลยนะครับ พี่ชายยินดีต้อนรับสู่ทีมของเรา คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ยินดีต้อนรับจูด คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เราต้องการนำผู้เล่นเยาวชนที่น่าตื่นเต้นเข้าสู่ทีมตั้งแต่แรก คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ถ้าเขามีพรสวรรค์มาก คุณคิดว่าเชลซีจะมอบเขาให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คอมเมนต์ต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สเปอร์คลับนะจูด ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการพักที่นี้ คอมเมนต์ต่างชาติตอบมาเลยนะครับ พบกันเร็วๆนี้ที่คลับที่ดีที่สุดในลอนดอน คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ โชคดีจูด ยินดีต้อนรับสู่คลับ ทำงานหนักและคุณจะมีโอกาสของคุณ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสเปอร์ของเรา คอมเมนต์คนถัดไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คลับของเรา คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ เขาเป็นหนึ่งผู้เล่นสำหรับอนาคต คอมเมนต์แฟนบอลต่างชาติคนต่อไปเลยนะครับ มันเจ็บปวดเมื่อเขาจะกลายเป็นแฮร์รี่เคนคนต่อไป คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขา ฉันดูเขาเล่นอยู่ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ เขาอาจจะเป็นแฮร์รี่เคนคนต่อไป คอมเมนต์แฟนบอลต่างชาติคนต่อมาเลยนะครับ ทำไมต้องขายเขา แค่ให้เขายืมตัวในตอนนี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ชายคนนี้ดี พวกเขาไม่ควรขายเขา คอมเมนต์แฟนบอลต่างชาติคนต่อไปเลยนะครับ เขาเป็นเหมือนเครื่องทำประตูในลีกเยาวชน เขากำลังมีอาชีพเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยม เป็นการเคลื่อนไหวที่ดีมากหนุ่มๆ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลต่างชาตินะครับ ที่พูดคุยกันเรื่องจู๊ดเบลนะครับ เขาจะกลายเป็นซุปตาร์ในอีกสามปี และจะกลับมาในปี สองพันยี่สิบหก จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลต่างชาตินะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันยังไงบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment และก็สามารถพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ